กรมการข้าวได้ดำเนินการพัฒนา Smart Farmer มาอย่างต่อเนื่อง ได้มีการสำรวจเพื่อประเมินคุณสมบัติด้านรายได้ และคุณสมบัติพื้นฐานอีก หก ข้อ ก็จะสามารถแบ่งเกษตรกรได้เป็น สาม กลุ่ม ซึ่งทางกรมการข้าวก็จะได้ดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับทั้ง สาม กลุ่ม อย่างต่อเนื่องดังนี้ครับ
คุณสมบัติที่เราใช้ในการที่จะคัดเลือกว่าใครที่จะสมควรเข้าสู่กระบวนการที่เป็น Smart Farmer นะครับ ประเด็น หก ข้อนี้นะครับในในเรื่องประเด็นข้อที่หนึ่งเนี่ยก็คือเกษตรกรนั้นต้องมีความรู้ในสิ่งที่ตัวเองทำ ในด้านที่สองเนี่ยก็เป็นเป็นเรื่องของจะต้องมีกระบวนการที่ เข้าถึงข้อมูลได้ที่สามเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของการบริหารจัดการตลาดและก็การจัดการเรื่องของผลผลิตในคุณสมบัติข้อที่สี่เนี่ยคือจะต้องคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็คุณสมบัติข้อที่ห้าเนี่ยคือเกษตรกรต้อง concern ในเรื่องของสภาพแวดล้อม การผลิตใดๆก็ตามจะต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมประการที่สำคัญที่สุดเลยในคุณสมบัติของ Smart Farmer ก็คือต้องมีความภูมิใจในความที่เป็นเกษตรกรจำนวนเกษตรกรที่เข้าสู่กระบวนการถ้าเทียบ กับชาวนาทั้งหมดเลยถือว่ายังน้อยมากแต่เราคาดหวังว่ากลุ่มที่ขึ้นเป็น Smart Farmer เราโดยเฉพาะในระดับโมเดลเนี่ย คือสามารถที่จะ ยืนหยัดด้วยตัวเองได้แล้วก็สามารถสร้างความยั่งยืนในอาชีพทำนาได้นะครับคือแน่นอนว่าโลกเปลี่ยน เทคโนโลยีเปลี่ยนชาวนาที่พร้อมเปลี่ยนตัวเองขึ้นมาเป็น Smart Farmer เนี่ยผมคิดว่าน่าจะ นำประเทศไทยเป็นผู้นำในเรื่องของการปลูกข้าวในอนาคตได้